ปลา
น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อพี่น้องโอ้ยบาทนี่นะคือตะหมานเด้อบาทนี่
อ่า
บักไงบักไงเอาเร็วเอาเร็ว จักสิอยู่บ่อยู่แหว
นั่นละ
ไงไรมันแขบ่ดิ
จะลงทำด้วย
จะแขหรือเปล่าบาทนี่เบิ่งเด้อพี่น้องโอ้ยพุ่นน่ะ
อู้ห้อง
เฮ้ยบ่ของของดึงหมดดึงหมด
ห้องป่าบ่
ปล่อยตกตกมาของปลาหนึ่งตกตกมา ตกตกมาติดไม้ติดไม้สิดอกไม้นึงสิดอกไม้น้อยๆสิดอก
อันนี้
โอ้ยหลักตัวนั้น
เหมือนป่าดึงด้วยครับ
หลักตัวนี้
โอ้ยเดี๋ยวเลย
มันสิลงได้บ่นี่
ลงไปปลด
ไป
เดี๋ยวโทรศัพท์
อาจจะลงเองลงลง
ไอ้ดึงไอ้ดึง โอ้ยมึงดู ปลาดึงพี่น้องมาฝุ่นฝุ่นมึงดูฝุ่นจีลงไปอุ้มเอาได้บ่นี่น่ะเอ้ยไงไร อ้ามึงดู
เดี๋ยวลงไปแล้ว
โอ้ยอยู่บ่ละเอียด
เลิกปวดเนี่ย
คนปวดบ่ ห่วงห่วงบ่ห่วงบ่มันเลิกดิ เลิกบ่บ่เลิกหรอวะ
ลึกลึก
บ่เลิก ฮะ เลิกบ่
ติดเหรอเฮ้ยติด
อยู่ที่นี่มันอยู่ต่อจุเดอยู่นี่ นี่ต่อนะ บ่เลิกดอกบ่เลิกดอก ดึงได้ปะ
โอ้ยเป็นฟอง
ดึงบ่เลิกต่อนะ บ่เลิกปานใดเนาะ
โอ้สงสารน้องน้องหวานให้น้องลงอีก แทนที่มือถ่ายคลิปน่าจะลงไง
ติดแขนมา โอ้พี่น้องนะลงไปอุ้มมาแล้วพุ่นนะ
มันป่าอมมันบ่เจ้า
ฮะ เอาเอาปล่อยดินี่ อ๋อเออปลดปลดปลดมาปลดมาบอกว่าได้ได้ครับปลดแขน
โอ้ยันป่าอมหมดอยู่ในนี้นะ
ยัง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 มันออกนอก หิวมาพี่ ใช่รถ ตามประสบการณ์แล้วไอ้ว่ามันอยู่พี่ละ อุ้ยว่าเล่นมันมันว่าอยู่คือปีป่าแล้วจะติดต่อโอ้ยอย่างวะ
หลายตัวอยู่นะมันมามันมาจออยู่ต่อนี่นะ
ออกไปออกไป
ดึกเบิ้งพี่นุ่ม
ยังติดอยู่วะ
ดีอยู่บ่
เป็นเหอะนี่เสื้อเสื้อเอกเสื้อเสื้อ ตอนเก้าแล้วนั่น
เนี่ยจับได้ปลาน้อยแล้วนี่นะ อ้าว
มันดึงมาได้ปะ ดึงรถ มันต้องไปใส่ดอกที่นี่แหละเขาวันไม่ก็ได้
ติดอะไรต่อ
จอนี่แล้วนี่ เหือทั้งเหือเลยวะ
ดึงพี่นุ่ม ได้ปะ
อุ้ยติดติดติด
ยังยังเหืออยู่ยังเหือเก่าละ ยังดึงอยู่ยังติดตึงๆอยู่
ไหลขนาด
เป็นเหือมั้ง เกาหลีเหือไม่ไม่ทิพ
อืม
นี่ออกแล้วแล้ว
อู้ป่ายันไปหมดอยู่
เอาแล้ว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  ติดอีกติดอีกเก้าละต่อเก้านี่ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
อู้ ยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่
ยังอยู่ยังอยู่
ติดต่อเก้าละ
ตัวเก้าตัวเก้า
เออมันมันลบน้ำไหลมา ยังอยู่อยู่
มาตอน ตอนมันนั้นเล็กๆนั้นหลายตัวอยู่นะ
เออเอามาซ่อต่อ
มันมาตบคนนี่มั้งดึง
เดี๋ยวมันนุ่งดึงดึงดึง ห้าวไปบ่เลย
ได้ป่ะได้ป่ะ
ซักเป็นบ่แห่นะซักเป็นตานั่น
เนี่ยฟังนี้ฟัง
เจ็บอุ้มเจ็บอุ้มเจ็บอุ้ม เขาเข้าแล้วเขาเข้าแล้วอู้ตัวนี้
อู้
นั่นนั่นนั่นกอดเลยกอดเลยเอ๊ะกอดนั่นเลยมันขึ้นมาน่ะ
หู ใช่ใช่
มันขึ้นมาบีบคอมันลั่นรถ เป็นยังเขาแคบ เป็นยังเขาแคบ
อยู่อยู่บ่
อยู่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 
อยู่ไหมเนี่ย
อยู่เลยเนาะคนนี้ตึกตึกอยู่น่ะนี่ตึกตึกอยู่เห็นมั้ยน่ะ
อยู่บ่
ตึกตึกอยู่ตึกตึกอยู่ นั่นดิ
นี่
อืม
โอ้ยตัวเดียวนึงวะ
ตัวเดียวบ่
โอ้ยตัวเดียวนึงวะ
ว่าตัวนี้
โอ้มีไหมโอ้ยตัวเดียวนึงโอ้ยพี่น้องเอ้ยไปแล้ว
ว้า
ไปหมดเลย
เออ
นั่นแหละ
สองได้สองนั่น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 ลูกมันตัวนึงน่ะเห็นมั้ย โอ้ยน้องเอ้ย
ตอนมันดิ้นแรกๆนะบุรุษก็สองตัวนะ
อืม แมนแมนโอ
ติดนี่ไงเว้
้ยหายมึง
ย
นะเห็นบ่เฮ
รู้พี่น้องเอ้ย
เฮมันบุเข้าหากันเนาะ
เออ
เออมีไอ้นี่ไงติดเนี่ย
เออ พี่น้องเบิ่งบาทสองบาทสามก็มาอีกแล้วมึงดูเลยโอ้ย เสียนเอกจมน้ำเลยมือนี่
ลงทุนเนี่ย
เปียกมอดยอดเลยนี่แหละ
มา
ของแค่
ไม้เนี่ยติดไม้เนี่ยไม้เต็มเลย
ทั้งใจเป็นไงเหรอหลาย
สามบาทได้สองตัว ตัวใหญ่นะตัวน้อยนี้ได้
เนี่ยติดพวกนี้ไง
นั่นแหละ
ไม้เกาหลี
มีเก้าร้อย
อืม สามบาท
นี่ตัวพระเอกเนี่ย
สามบาทสองหนังพี่น้องเอ้ยได้แต่ปลาในมือนี่นะ บ่ได้คือปลาคือมือนั้นมือนั้นปลาอีหยังบุ นั่นปลาอีหยังคือเขาเอิ้นน่ะ อันนี้ปลาในเลยเนาะ
ประมาณโลกว่าเนาะ
หอดหอดหอดอยู่หอด โซ่โซ่โซ่
เอาตัวตัว
นี่
นั่นเด้โอ้ยมึงดูพี่น้องดูดู ไปเลย โอ้ยเนาะ